สวัสดีครับอ่าตอนนี้เราก็ มาพบกันกับช่องทีมงานช้างป่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้สภาพอากาศก็ฝนตกนะครับวันนี้ฝนตก วันที่เราไลฟ์ สดนะครับขายผลไม้ออนไลน์นะครับน้องช้างทุกเชือกก็จะมารวมตัวกันณตรงนี้นะครับณบริเวณบ้านของทีมงานช้างป่าอยู่นะครับผม หลังบ้านทีมงานช้างป่านะครับก็จะมีน้องๆช้างมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับมาเพื่อช่วยกันไลฟ์สดขายผลไม้ออนไลน์นะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับสังเกตว่านี่คือเราไม่ได้เป็นการทรมงทรมานช้างหรือว่าเอาเขามาตากแดดตากฝนอย่างไรนะครับนี่คือชีวิตจริงของเขานะครับ ช้างของทีมงานช้างป่าเขาก็จะอยู่ตาม ต้นไม้หลบ แดดหลบฝนตามต้นไม้อย่างนี้จริงๆนะครับไม่ใช่เป็นการทรมานเขาหรือว่าเอาเขามาตากฝนตากอะไรนะครับนี่คือชีวิตจริงคือ ร้อยร้อยละเก้าสิบนะครับสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าบริเวณนี้ที่มีโรงช้างก็คือมีเฉพาะของพังเพชรมณีแล้วก็ของตาแก้วนะครับคุณตาแก้วก็ได้อาศัยอานิสงส์ของคุณตาแก้วงาตัดนะครับที่มีโรงช้างได้อาศัยอยู่จนถึงทุกวันนะครับส่วนน้องจิเหลินของเรา น้องตัวเล็กของเราก็ยังเดินวนไปวนมาอยู่นะครับตอนนี้ หน้าฝนก็น่ากลัวอย่างนี้นะครับไม่กลัวอะไรนะครับกลัวเฉพาะ ฝนฝนไม่ค่อยกลัวนะครับแต่กลัวเฉพาะฟ้ากับลมนะครับ ก็ภาวนาไว้ว่าถ้าเวลาฝนตกก็ขอภาวนาไว้ว่า อย่าให้ มีลมกับมีฟ้าร้องหรือว่าฟ้าผ่ามาเลยครับมาแต่มาแต่ฝนก็ค่อยยังชั่วนะครับ สำหรับบางท่านก็มีการทยอยนำช้างกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่า มีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับช่วยอุดหนุนผลไม้ออนไลน์ของเราแล้วนะครับเหมาปิดจ็อบของเราไปแล้วนะครับก็ บางท่านก็ทยอยกลับแล้วนะครับพ่อควานบางท่านก็ช้างยังกินไม่หมดนะครับยังกลับไม่ได้นะครับ ตอนนี้คุณตาพุทธกับคุณตาสอดของเราก็กำลังจะพาช้างกลับบ้านนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็ คุณตาคำแก้วตกมันของเราก็ จะอยู่บริเวณนี้ตลอดนะครับนี่คือบ้านของเขานะครับจนกว่าเขาจะหายตกมันพอเขาหายตกมันเสร็จเราก็ให้เขาอยู่บริเวณนี้เหมือนเดิมนะครับแต่จะย้ายไปย้ายมานะครับ จะย้ายออกจากหลักที่ตกมันก่อนนะครับเพราะว่าจะได้กวาดหรือว่าได้ทำความสะอาดได้เอาดินมาเทให้เขาใหม่เอาทรายมาเทลงให้เขานะครับจะได้ไม่ให้เขาเฉะ แล้วก็เอาเขามาผูกไว้ที่เดิมนะครับ ย้ายเข้าย้ายออกถ้าเขาหยุดตกมันเขาก็ต้องอยู่ตรงนี้ที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับอาศัยต้นไม้หลบแดดหลบฝนเหมือนเดิมนะครับ อ่าชีวิตของทีมงานช้างป่าก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่านี่คือ ชีวิตปกติของเขานะครับชีวิตปกติของเราเราก็ใช้ชีวิตกันอยู่อย่างนี้นะครับเพราะว่า เราไม่มีโรงช้างเหมือนพวกเขานะครับเหมือนคนอื่นๆนะครับนี่ครับกำลังพาช้างกลับบ้านนะครับกลับไปที่บ้านคุณตาก็นำช้างไปผูกไว้ ใต้ร่มไม้กลางแจ้งบริเวณบ้านเหมือนเดิมนะครับอ่าคุณตาก็พากลับบ้านแล้วนะครับอ่าเดินทางปลอดภัยนะครับช้างสองเชือกนะครับ ของคุณตานะครับ อ่าพังพังพลอยกับพังมะลินะครับคุณตาพุทธของเราก็เดินพาช้างกลับบ้านแล้วครับตรงนี้ อ่าไปแล้วครับคุณ ไปแล้วครับนี่ก็ทีมงานของเรานะครับมาหลบเป็นหลบแดดหลบฝนอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้ กองออยอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็หลบแดดหลบฝนอยู่ตรงนี้นะครับพากันหลบตรงนี้นะครับผม อ่าถ้าวันไหนที่ฝนตกหนักๆหน่อยเมื่อวานอย่างเมื่อวานนะครับ ฝนตกหนักครับเมื่อวานฝนตกหนักมาก อ่าฝนตกหนักแล้วก็ทีนี้ มีฟ้าร้องฟ้าแลบฟ้าผ่า ผมสังเกตดูเห็นดูเห็นน้องช้างนะครับเขาจะวิ่งไปวิ่งมาเลยนะครับเขาแบบ เขาก็กลัวเหมือนคนเรานะครับกระวนกระวายนะครับแบบฝนตกฟ้าร้องไงแล้วก็ฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้างเปรี้ยงปร้างเขาก็อยู่ไม่ได้นะครับเขาวนไปวนมา เพราะว่าน้องช้างบางเชือกก็ผูกกลางแจ้งนะครับเนาะ บางเชือกก็ผูกใต้ร่มไม้อ่าเขาก็วิ่งไปวิ่งมาเพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนคนเรานะครับผมก็สังเกตดูว่าเอ๊ะ ช้างก็เหมือนกับคนคนก็เหมือนกับช้างเขาได้ยินเสียงฟ้าร้องเสียงฟ้าผ่าเขาก็กลัวเหมือนคนนะครับเนาะเขาก็กลัวแต่เขาพูดไม่ได้แค่นั้นแหละอ่าน้องจิรันของเราก็เอาแล้วครับนน เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับน้องจิรัน อ่าช้างเด็กนะครับเล่นแล้วครับน้อง อ่าถามว่าช้างชอบฝนตกไหมน้องเขาก็ชอบนะครับถ้าฝนตกแบบไม่บ่อยไม่ถี่เกินไปนะครับอ่านานๆอย่างหน้าร้อนเข้าหน้าฝนอย่างเงี้ยน้องเจอฝนครั้งสองครั้งอ่าน้องก็จะดีใจอยู่นะครับแต่ถ้าเข้าหน้าฝนจริงๆฝนตกทุกวันทุกวันน้องก็จะไม่ค่อยชอบนะครับเพราะว่าการกินการหลับการนอนของน้องจะลำบากนะครับสำหรับช้างที่ไม่มีโรงช้างอยู่นะครับเพราะว่าหนึ่ง ช้างที่ไม่มีโรงช้างข้อเสียก็คือหนึ่ง อ่าเวลากลางคืนมาถ้าฝนตกไม่ได้หลับได้นอนนะครับเพราะว่าฝนตกดินแฉะน้องนอนไม่ได้สองข้อเสียข้อที่สองก็คือ เวลาเราให้หญ้าให้เอาหญ้าไปให้น้องกินนะครับถ้าฝนตกลงมา ก็จะมีดินโคลนดินอะไรติดเต็มหญ้าน้องก็กินหญ้ากินลำบากน้องก็จะไม่กินนะครับ สาม สามหน้าหน้าฝนนะครับฝนหน้าฝนยุงจะเยอะอ่าทีนี้พอยุงเยอะน้องก็นอนไม่ค่อยได้น้องน้องนอนไม่ค่อยเต็มอิ่มนะครับ เพราะว่าการที่เราจะเปิดไฟไล่ยุงไล่ยุงเหมือนกับช้างที่เขามีโรง มันก็ทำยากลำบากนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องอยู่กันตามธรรมชาตินะครับ อ่าตอนนี้พี่พานของเราก็ทยอยเริ่มเริ่มพาช้างกลับบ้านกันแล้วครับ เริ่มทยอยพาช้างกลับบ้านเลยนะครับ อ่าก็ต้อง ขี่กันตากแดดตากฝนไปนะครับทำไงได้อ่ามาดูน้องจินเลยนะครับ จินเลยของเราก็เล่นใหญ่เลยครับตอนนี้ได้ อ่าอ่าไม่ยอมนะครับเล่นตีลังกาใหญ่นะครับจินเหลินดูความซุกซนของช้างเด็กนะครับ ก็เหมือนกับเด็กน้อยนะครับที่เห็นน้ำฝนนะครับเนาะได้น้ำฝนก็วิ่งเล่นเปรียบเสมือนกับคนเราตอนที่ยังเป็นเด็กนะครับ ก็พอพอฝนตกลงมาก็พากันวิ่งเล่นน้ำฝนกันเต็มเลยนะครับ วิ่งเล่นวิ่งตีลังกากันเล่นน้ำฝนวิ่งช้างก็เหมือนกันนะครับเขาได้น้ำฝนมา อ่าไปแล้วครับพังเมฆเจี๊ยบนะครับไปแล้วครับ โชคดีนะครับโชคดีครับโชคดี อ่าน้องจิเรินก็ เดี๋ยวสักพักจิเรินก็จะไปเหมือนกันนะครับนุ่นคุณตาแก้วงาใหญ่ของเราก็ไปแล้วครับ ตาแก้วก็กำลังจะไปนะครับผม อ่าจิเรินจะไปชนงานะครับจะไปชนงานะครับ น้องจิเรินจะไปชนงาเขาแล้วครับอ่าจะไปชนงาตาแก้วด้วยจิเรินเอ้ยเดี๋ยวงาหัก ห้ามไปชนงาตาแก้วนะครับเดี๋ยวงาหักนะครับ อ่าเดินวนนะครับน้องไมโครนี่ก็น้องไมโครนะครับ ไมโครก็เดินทางกลับแล้วครับ เดินทางกลับบ้านแล้วครับน้องไมโครอ่า โชคดีนะครับโชคดีครับน้องไมโครครับโชคดีครับอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับอาทิตย์หน้าค่อยว่ากันใหม่ครับผมอาทิตย์นี้ก็กลับบ้านเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ บ้านน้องไมโครน้องจิเหลินในละแวกนี้ของทีมงานช้างป่าก็อยู่ไม่ห่างกันนะครับอยู่ห่างกันก็สามร้อยเมตรห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรบ้างนะครับอยู่ละแวกแถวเดียวกันนะครับที่มาพักอาศัยอยู่นะครับ อ่าน้องจิเหลินของเราก็ยังเดินวนไปวนมาอยู่นะครับ ส่วนน้องจิเหลินก็ บ้านอยู่ในซอยนะครับเด็กหลังซอย เด็กหลังซอยนะครับบ้านน้องอยู่ในป่าอยู่ในซอยข้างในนู้นนะครับ ท่านที่มาหาน้องจิเหลินก็ สอบถามได้นะครับต้องการมาเยี่ยมน้องจิเหลินก็ต้องถามชาวบ้านว่าน้องจิเหลินอยู่ตรงไหนนะครับจิเหลินทีมงานช้างป่านะครับว่าบ้านน้องอยู่ข้างในซอยนะครับ อยู่ลึกข้างในนะครับผมอ่าตอนนี้ฝนซาลงมาแล้วเออน้องช้างก็ค่อยยังชั่วนะครับสังเกตว่าพอฝนตกนะครับ ฝนตกน้องก็จะถูต้นมงต้นไม้เล่นนะครับอย่างพลายลำใหญ่ ฝนตกลงมาพลายลำใหญ่ก็จะถูต้นไม้เล่นเพราะว่าน้องจะคันนะครับ คันทีนี้น้องก็จะถูเพื่อที่จะขัดเอาขี้ไคลเอาอะไรออกนะครับ อ่าฝั่งนู้นก็พังคำเพงนะครับยืนโยกยืนเต้นอยู่นู้นนะครับ ยืนโยกยืนเต้นอยู่นู้นคือพังคำเพงสาวน้อยเอวบางร่างน้อยของเรานะครับ อ่าตอนนี้ฝนก็ตกนะครับเริ่มจะหยุดแล้ว อ่าแต่ฟ้าร้องยังร้องมากนะครับฟ้ายังร้องมากอยู่เลยครับตอนนี้ อ่าก็ขอภาวนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอย่าพาเสียงฟ้าร้องกับพาลมมาเลยครับถ้าฝนอย่างเดียวรับได้ครับเพราะว่าอยากให้ฝนตกลงนะครับเนาะหญ้าจะได้เกิดขึ้น เราจะได้ปลูกหญ้าเราจะได้ใส่ปุ๋ยหญ้าน้องๆจะได้มีอาหารกินกันนะครับ อ่าน้องก็เดินทั้งวันเลยน้องจิเหลินเนี่ยเออเดินจน เดินจนจอยหมดแล้วนะครับเดินจนจอยเขาเรียกว่า เดินจนจอยนะครับเดินจนจอยเดินยังไงให้จอยนะครับต้องเดินเหมือนน้องจิเหลินนะครับ อ่าขนาดกินยังต้องเดินเลยครับน้องจิเหลินลีลาการเดินของน้องจิเหลินนะครับ กินยังต้องเดินเลยนะครับ ส่วนพังคำเพลงก็ตรงนี้จะ
อะไรที่เราลงไปแล้ว ลบออก
สำหรับ สำหรับน้องคำเพลงก็ตรงนี้ไม่ใช่ที่นอนของเขานะครับตรงนี้ เราจะเอาไว้ ให้น้องมาหลบแดดตอนกลางวันนะครับเป็นบริเวณที่ใช้สำหรับให้น้องหลบแดดหลบ มานอนกลางวันตอนกลางวันนะครับมาผูกไว้ตรงนี้นะครับสำหรับที่นอนกลางคืนของน้องก็จะอยู่บริเวณที่โล่งแจ้งกลางอ่าบริเวณริมสระการบินไทยนะครับน้องก็จะไปอยู่ตรงนั้นนะครับ อ่าจิเหลินก็เล่นแล้วครับจิเหลินจิเหลินน้อยเล่นแล้วครับตอนนี้ เอาใหญ่แล้วครับเอาใหญ่แล้วครับตอนนี้ เอาแล้วครับอ่าอ่า มาดูความสุขสนของน้องช้างนะครับ โดนน้ำฝนจะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ เล่นใหญ่แล้วครับเล่นใหญ่แล้วตอนนี้น้อง น้องเล่นใหญ่แล้วครับตอนนี้เล่นใหญ่แล้วครับน้องจิรของเราอ่ามีการสไลด์อีกมีการเล่นสไลด์นะครับ เล่นสไลด์ให้โปรโมชั่นให้ท่านได้ดูครับได้ชมกันอีก เพราะว่าช้างเด็กนะครับน้องก็เหมือนคนนั่นแหละก็เหมือนเด็กน้อยนั่นแหละครับ พอเห็นน้ำฝนเห็นอะไรก็จะตื่นเต้นจะดีใจ มีนงมีน้ำก็จะเล่นจะดีใจนะครับอ่าเป็นความสุขของน้องนะครับ ที่จะเล่นน้ำนะครับอ๋อ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาเล่นนะครับนอนเล่นกลิ้งเล่นแล้วครับน้อง น้องจิเดินของเรานะครับ เอาแล้วครับถูกใจใหญ่เลยครับถูกใจใหญ่นะครับเพราะว่า ได้น้ำฝนนาได้ฝนใหม่ลงมาได้ฝนนะครับถูกใจใหญ่เลยจิเดินเล่นใหญ่เลยครับตอนนี้ เล่นใหญ่เลยครับทุกทุกเขาเรียกหนุมานคลุกฝุ่นนะครับแต่นี่ไม่ใช่หนุมานคลุกฝุ่นนะครับ จิเหลินคลุกโคลนนะครับ จิเหลินน้อยคลุกโคลนนะครับตอนนี้ไม่ใช่หนุมานคลุกฝุ่นนะครับ เป็นจิเหลินน้อยคลุกโคลนอ่า มีการโยกย้ายสายขาหลังให้ดูนะครับมาดูความซุกซนของน้องจิเหลินกัน ปกติช้างเด็กนะครับน้องถ้าเขาเล่นอย่างนี้เออเราก็สบายใจเพราะว่าเขาล่าเริงเขาคือความสุขของเขาเขาล่าเริงเขาได้ผ่อนคลายนะครับแต่ถ้าเขายืนซึมแบบไม่ลงไม่เล่นอะไรเลยอ่ะอันนั้นคือน่าเป็นห่วงสิ่งนั้นคือสิ่งที่น่าเป็นห่วงว่า ไอ้ลักษณะบ่งบอกว่าน้องจะไม่สบายนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ อ่าแต่ถ้าเป็นอย่างนี้คือน้องล่าเริงอาการปกติของน้องช้างนะครับสำหรับช้างเด็กนะครับเขาก็เป็นอาการอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคสำหรับน้องแล้ว เพราะว่าได้เล่นได้วิ่งเล่นวิ่งอะไรไปทั่วอ๋อโอเคก็สบายใจของเขานะครับอ่านะโอ้มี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 ลื่นล้มนี่ครับมีลื่นล้มนี่นะครับมีลื่นล้มเองนะครับ มีสะบัดไปโอ้ชนต้นไม้เลยครับสะบัดงา สะบัดงาชนต้นไม้นะครับตอนนี้ อ่าสะบัดงาชนต้นไม้ครับน้องจิเหลินหมุนเอ้า เขาเห็นพ่อนะครับพ่อน้องจิเหลินยืนยืนอยู่ข้างๆนี้นะครับยืนหลบฝนอยู่ข้างๆนะครับตอนนี้อ่าดูว่าต้นไม้ใหญ่ไม่วิ่งชนนะครับถ้าเป็นต้นไม้เล็กๆวันนี้ จิเหลินวิ่งชนแล้วครับตอนนี้ อ่า ดูนะครับ นี่คือการเล่นของช้างเด็กนะครับซุกซนตามภาษาเด็กน้อย โอ้มีการลื่นครับมีการลื่นลื่นอีกครับลื่นอีก ลื่นล้มอีกนะครับมีลื่นล้มอีกนะครับ อ่าตอนนี้ก็ลื่นล้มเรียบร้อยลุกขึ้นเรียบร้อยระวังนะครับระวังคือ อ่าช้างเด็กนะครับถ้าเป็นได้ถ้าเราผูกตรงผูกกลางแจ้งนะครับหน้าฝนนะครับเนาะ ถ้าเป็นไปได้พยายามใส่ปลอกเขาเพราะว่า อย่าให้เขาวิ่งเล่นน้ำฝนเพราะว่าเคยมีเคสที่ว่าช้างวิ่งเล่นนะครับวิ่งเล่นน้ำฝนอย่างนี้นะครับตกถูกกลางแจ้งฝนตกแล้วก็วิ่งเล่นไปวิ่งเล่นมาทีนี้ขาแพลงนะครับ ข้อกระดูกไอ้หลุดนะครับก็เป็นกลายเป็นช้างพิการนะครับก็อันตรายนะครับเพราะว่าหลายท่านก็น่าจะเข้าใจครับว่าเนาะว่าช้างเด็กเวลาเขาเล่นเขาจะเล่นเลยนะครับเขาจะวิ่งเล่นถ้าเราปล่อยไม่ใส่ปลอกขาเขาอย่างนี้เขาก็จะวิ่งเล่นไปทั่วนะครับนี่น้องจิเหลิน มีคนอยู่ข้างๆมีพ่อมีแม่อยู่ตรงนี้เฉยนะครับน้องไม่วิ่งเล่นถ้าไม่มีคนอยู่ลงอยู่ตัวเขาตัวเขาคนเดียวนะครับเชือกเดียวเขาเนี่ยเขาจะวิ่งเล่นทีนี้ก็กลัววิ่งเล่นบางทีขาพลงขาเพลงขาพลิกนะครับก็จะเป็นอันตรายต่อน้องนะครับ อ่าฝั่งนู้นก็พลายล่ำใหญ่ของเรากับพังเมฆเพชรมณีนะครับ อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็หลบแดดหลบฝนกันอยู่ฝั่งนู้นนะครับอ่า สำหรับคุณตาแก้วของเราก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ คุณตาของเราก็ อ่า คุณตาของเราก็เล่น สาดโคลนเต็มตัวแล้วครับ ตอนนี้ อ่าสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ช่วยกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับทีมงานช้างป่าของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝนตกลงมาแล้วเดี๋ยวจะอัปเดตคลิปให้ท่านได้รับชมกันไปเรื่อยๆนะครับผม สวัสดีครับ